สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนหรือผู้สนใจโปรแกรมถอดแบบ ปริมาณวัสดุงานโครงสร้างพร้อมทำ บี โอ คิว นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับให้ดูนะครับในส่วนของตัวโปรแกรมนี้ครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ report เป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ โปรแกรมถอดปริมาณวัสดุโครงสร้างครับ เราสามารถถอดอะไรได้บ้าง ก็คือถอดฐานรากถอดคานพื้นเสาบันไดแล้วก็เหล็กรูปพรรณนะครับ แล้วก็สามารถออกไปเป็นตัว บี โอ คิว ได้นะครับนะ ออกปริมาณนะครับเซตราคาต่อหน่วยนะครับ แล้วก็เซตตารางเหล็กได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะดูงานฐานรากนะคลิกไปที่ ปุ่มฐานรากนะครับ โปรแกรมก็จะลิงก์มาที่หน้าปุ่มฐานรากครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับ ชื่อหรือจะเพิ่มชื่อหรือพิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับ ใส่ชื่อใส่จำนวนนะครับ ใส่กว้างยาวลึกนะครับกำหนดความลึกของดินขุดได้นะครับกำหนดความหนาต่างๆนะครับ เลือกเสาเข็มต่างๆพวกนี้ครับ ใส่ข้อมูลกรอกไปเหมือนเราถอด Excel ปกติครับเราก็สามารถสรุปปริมาณนะครับ ได้เลยครับเห็นไหมเรากรอกปุ๊บเราได้ปริมาณ ของฐานรากได้แล้วนะครับ นี่คือในส่วนฐานรากนะครับ ต่อไปครับ ถ้าเราอยากจะดูงานคานบ้างครับ ก็อยู่ที่หน้าฐานรากครับเราคลิกไปที่ปุ่มคานนะ ปุ่มคานนะครับ ก็มันก็จะมาหน้าให้เรากรอกข้อมูลคานครับนะ ก็เราไปดูจากแบบครับใส่ชื่อคานนะครับ ผม list ไว้แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับ กดเพิ่มก็ไปตรงนี้นะครับ กดเพิ่มรายการก็ไป นะครับ หรือเราจะพิมพ์ลงไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเพิ่มเนาะก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็สามารถเลือกนะครับ อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกชนิดคานนะครับ เลือกชั้นได้นะครับ ใส่กว้างยาวลึกนะครับ แล้วก็กรอกความลึกของการขุดดินกรณีที่เป็นคานคอดินนะครับ แล้วก็เลือกเหล็กแกนนะครับ เลือกเหล็กแกนเลือกขนาดนะครับ ใส่ความยาวเหล็กแกนนะครับ แกนบนแกนล่างนะครับ เสริมพิเศษมีหมดนะครับ ให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เหล็กเสริมปลอกนะครับ เสริมตามความยาวตลอดตรงความยาวคานก็มีครับ เสริมหรือเสริมเป็นช่วงนะครับ หลังกลางคานหัวเสาได้หมดนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณปริมาณวัสดุมาให้เรานะครับ พอเรากรอกเสร็จปุ๊บดูสรุปปริมาณนะครับ โปรแกรมก็จะ report ปริมาณของงานคานให้เราครับเห็นไหมแบบนี้ นะ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ งานพื้นครับ งานพื้นก็เช่นเดียวกันครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ งานพื้นก็สามารถกรอกชื่อพื้นนะครับ พิมพ์ลงไปได้หรือทำ list ไปได้นะครับ เลือกชนิดพื้นว่าจะเป็นพื้นแบบไหนวางบนดินนะครับ วางบนคานแล้วก็พื้นสำเร็จนะครับ อยู่ชั้นไหนนะครับ กว้างยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหล็กเสริมบนนะครับ เหล็กเสริมล่างเหล็กเสริมบนครับ เลือกได้นะครับ ระยะแอดเท่าไหร่นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณความยาวให้เรานะ นะ ก็ถ้ากรณีเป็นพื้นสำเร็จรูปครับ ก็มี list พื้นสำเร็จรูปให้ใช้นะครับ ว่ามีพื้นชนิดเท่าไหร่นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เรา แล้วก็จะออก report ในรูปแบบของปริมาณในส่วนของตัวงานพื้นให้ด้วยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ในหน้าตาเหมือนกับตัว report ตัวอื่นนะครับ ต่อไปนะครับ งานพื้นเสร็จแล้วครับ งานงานเสาครับ กดไปที่เสานะครับอ่ะเห็นไหมครับ เสาเราก็เลือกได้ครับ เสาชื่อ C อะไรนะครับ หรือหรือพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ อยู่ชั้นไหนนะครับจำนวนกี่ต้น ความกว้างของเสาเท่าไหร่ ความยาวเสาเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะครับ เหล็กแกนมีกี่เส้นครับ เลือกได้ขนาดแกนเท่าไหร่นะครับ ความยาวต่อท่อนเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเองได้เลยนะครับ ส่วนเหล็กปลอกครับ ผมก็ทำให้รองรับแบบเสริมตลอดตลอดความยาวคาความยาวเสานะครับ แล้วก็เสริมเป็นช่วงช่วงนะครับ ก็เหมือนกันครับ โปรแกรมก็จะคำนวณแล้วก็สรุปปริมาณออกมาให้ นะครับ ก็ปริมาณก็ออกมารูปแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราได้เสาแล้วนะครับ ต่อไปบันไดครับ งานบันไดนะครับ บันไดทำไงครับ บันไดก็เหมือนกันครับ ใส่ชื่อบันได ใส่ความกว้าง ความยาว นะครับ ความยาวของแม่บันไดนะครับ ใส่ชั้นพักพวกนี้นะ ใส่ข้อมูลบันไดที่เราเห็นจากแบบให้ครบครับ แล้วก็เลือกเสริมเหล็กครับ เสริมเหล็กก็ผมจะแบ่งเป็นเป็นเซตนะ เหล็กเสริมแม่บันไดนะครับนะ เลือกขนาดใส่ spacing นะครับ ใส่ความยาวต่อท่อน โปรแกรมก็จะคำนวณให้นะครับ เหล็กเสริมชั้นพักก็เหมือนกันครับนะมีเหล็กเสริมบนเหล็กเสริมล่างนะครับ มีครบ นะครับ แล้วก็เหล็กเสริมลูกขั้นครับ เลือกได้นะเดี๋ยวจะเลือกเสริมลูกขั้นขนาดเท่าไหร่ระยะแอดเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะครับเหล็กเสริมตามมุมนะครับ มีหมดนะครับ แล้วก็ทำสรุปในส่วนของตัวสรุปปริมาณนะครับ ออกมา ใน template เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายก็คืองานเหล็กรูปพรรณครับ รูปพรรณก็คิดได้นะครับ เราสามารถเลือกชื่อนะครับ ว่าจะเป็นเลือกถอดคาน คานอาเสตะเข้สันตะเข้รางครับพวกนี้เพิ่มได้นะครับ หรือพิมพ์ลงไปได้นะครับ เลือกจำนวนนะครับ เลือกขนาดเหล็กนะครับเนี่ย list เหล็กพวกนี้มีให้หมดเลยนะครับเลือก list เหล็กให้หมดเลยนะครับ ความยาวต่อท่อนกี่เมตรนะครับจำนวนกี่ชุด นะตรงนี้โปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้ครับว่าความยาวรวมน้ำหนักแล้วก็คิดพื้นที่ทาสีให้เราด้วยนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วดูตารางสรุปครับ สรุปปริมาณ เหล็กก็จะคำนวณมาให้แบบนี้ครับเห็นไหมใส่น้ำหนักของพื้นที่ทาสีครับคราวนี้ถ้ารายการเหล็กของเราครับ สามารถเพิ่มตารางเหล็กได้นะ ตารางเหล็กเนี่ยผมทำไว้แล้วครับ เราสามารถเพิ่มเหล็กขนาดอื่นๆนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ให้เราใส่น้ำหนักต่อเมตรพร้อมกับพื้นที่ทาสีนะครับ ต่อเมตร เราก็จะได้ตัว list รายการเหล็กที่เพิ่มขึ้น นะครับ อ่ะเรากลับไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าหลัก นะครับ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ เราสามารถที่จะดู บี โอ คิว ได้นะครับ แต่ต้องใส่ username password ก่อนเนาะ นะครับ username password ก่อนที่ผมให้ไปนะครับ เราถึงจะดู report พวกนี้ได้ครับ อ่า report บี โอ คิว นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ บี โอ คิว แบบนี้ครับ นะได้ Q แบบนี้นะครับ เราสามารถกดสามารถกดปริ้นสั่งปริ้นได้เลยนะครับ กดสั่งปริ้นนะครับเนี่ย บี โอ คิว ก็จะออกมารูปแบบนี้ครับ หรือเราจะ export ไปที่โปรแกรม Excel ก็ได้นะครับ เนี่ยกด save นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเป็นไฟล์ Excel นะครับ ไปจัดใน Excel ทีก็ได้นะนะครับ นี่คือรูปแบบตัว summary อ่ารูปแบบตัว detail บี โอ คิว นะครับ ต่อไปเราจะไปดู summary บ้างนะครับอ่ะ summary ของตัวนี้นะครับ ก็คือปุ่ม summary นะครับ ก็คือหน้าสรุป บี โอ คิว นี่แหละครับตัวนี้นะคือหน้าสรุป บี โอ คิว นะครับแล้วก็จะได้หน้าสรุป เหมือน Excel ปกติครับ สามารถเปลี่ยนค่าดำเนินการภาษีได้นะครับนะ ถ้าเรากรอกครบทุกหมวดตัวเลขก็จะขึ้นครบ นะครับ ต่อไปนะครับก็ Unit Cost ครับอ่า Unit Cost สำคัญครับ เราสามารถกำหนด Unit Cost นะครับเปอร์เซ็นต์เผื่อต่างๆครับ เข้ามาในตัวโปรแกรมได้เลยนะครับนะจัดหมวดจัดอะไรเรียบร้อยครับ ใส่ค่าของค่าแรงอะไรลงไปนะครับ แล้วโปรแกรมก็พอเรากรอกเสร็จปุ๊บ บี โอ คิว ก็จะ real time เลยเพราะว่าเราลิงก์ราคาต่อหน่วยไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือความสามารถของตัวโปรแกรมนะครับโปรแกรมชุดนี้ครับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใช้งานบน Google ครับอ่าอะไรนะอ่าอยู่บนตัว Cloud นะครับ ก็คืออยู่บน Google เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ สามารถทำงานนะครับ โปรแกรมตัวนี้อีกอย่างนึงครับ ความสามารถของมันอีกอย่างคือว่า มันสามารถทำงานเป็นทีมได้ครับ สามารถแชร์ให้ทีมของเรานะครับ ในการในการทำงานพร้อมกันได้นะครับก็สามารถเอาอีเมลของทีมงานของเราครับมาแชร์นะครับ คลิกแชร์นะครับ พวกนี้นะคลิกแชร์ลงไปให้เขาสามารถเข้ามาทำงานร่วมกันได้ โดยพร้อมกันครับ อย่างเช่น เราอยากจะแบ่งงานให้ลูกน้อง หรือทีมงานเราทำงานฐานรากก็แชร์งานฐานรากให้คนหนึ่งคานคนหนึ่งพื้นคนหนึ่งเสาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แยกทำงานพร้อมกัน แล้วก็ข้อดีของมันคือมันทำงานอยู่บนไฟล์เดียวกัน ถ้าทุกคนทำเสร็จนะครับ บี โอ คิว ก็จะเสร็จพร้อมกันนะครับนะจะลดระยะเวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างโดนล็อกสูตรไปหมดแล้วในวิธีการคิดคุณแค่กรอกข้อมูลให้มันตรงตามแบบแค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างก็จะลิงก์มาที่ไฟล์กลางนะครับ ให้เราสามารถที่จะ print report ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ ทัก ไลน์ ไอ ดี นะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายงานนี้ผมก็จะมีการโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะมีการสอนสดนะครับ ผ่าน Zoom ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในการทำเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ จะอัดเป็นวิดีโอย้อนหลังให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ขอจบในการรีวิวโปรแกรม เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ